Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอนำท่านเข้าสู่การนำเสนอกรอบแนวคิดงานวิจัย เรื่อง ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลจังหวัดราชบุรี โรงพยาบาลราชบุรี มีหน้าที่ในการให้บริการสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งทางด้านการป้องกันโรคและการส่งเสริมสุขภาพ การรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสภาพแก่ประชาชน ในเขตรับผิดชอบและจังหวัดที่ใกล้เคียง และยังมีหน้าที่ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยที่ถูกส่งมารักษาต่อจากสถานที่บริการสาธารณสุขในระดับที่ต่ำกว่า และมีหน้าที่ที่สนับสนุนทั้งทางด้านวิชาการและการบริการ แต่ผู้ป่วยที่มาใช้บริการรักษาพยาบาลยังมีปริมาณและอัตราส่วนมากกว่าการให้บริการประเภทอื่นๆ ซึ่งโรงพยาบาลก็มีความมุ่งหวังที่จะให้บริการของโรงพยาบาลดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ และได้ผลเป็นที่น่าพอใจที่สุด การปฏิบัติงานลักษณะเช่นนี้อาจจะมีข้อบกพร่องและเป็นการยากที่จะให้ประชาชนผู้ที่มารับบริการเกิดความพึงพอใจได้ จึงทำให้คณะผู้วิจัยมีความสนใจที่จะศึกษาถึงความคิดเห็นความพึงพอใจของประชาชนที่มารับการบริการของโรงพยาบาลราชบุรี การวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยมุ่งศึกษาถึงความพึงพอใจของผู้ป่วยนอกต่อคุณภาพการให้บริการของโรงพยาบาลราชบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาความพึงพอใจของผู้ป่วยนอกที่เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลราชบุรี โดยผู้วิจัยได้ศึกษาข้อมูลของกลุ่มผู้มารับบริการต่อคุณภาพการให้บริการ โดยใช้แบบสอบถามในการเก็บข้อมูล ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการโรงพยาบาลราชบุรีประกอบด้วย ปัจจัยส่วนบุคคล ปัจจัยด้านการเข้าถึงการให้บริการ ความคิดเห็นต่อการให้บริการ ปัจจัยด้านการตลาด ลักษณะทางประชากร เศรษฐกิจ และสังคม ขอบเขตของการวิจัยมีดังนี้ ตัวแปร ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ มีดังต่อไปนี้ ตัวแปรอิสระ เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ประกอบด้วย ลักษณะการเจ็บป่วย เพศ อายุ สถานภาพการสมรส ระดับการศึกษา รายได้ สิทธิการรักษา ตัวแปรตาม เป็นความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ด้านสภาพทั่วไปของโรงพยาบาล ด้านห้องบัตร ด้านห้องตรวจโรค ด้านห้องจ่ายยา ดิฉัน นางสาวศิรประภา อวิรุชชีวิน รหัสนักศึกษา ห้าหกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเก้า ขอจบการนำเสนอ กรอบแนวความคิด งานวิจัย เรื่อง ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลจังหวัดราชบุรีเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย รู้ว่าทำแล้วได้ดี ก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร